เปรี้ยวปากมี Line Official และ My Shop ใน Line Shopping แล้วนะ รู้ยัง วันนี้นะคะจะพาทุกคนช้อปปิ้งแบบ Exclusive เฉพาะร้านเปรี้ยวปากทั้งโค้ดส่วนลดโปรโมชั่นและของแถมมากมาย คุ้มในคุ้มสะดวกง่ายภายใน 2 นาที ก่อนอื่นนะคะเข้าที่ Line เพิ่มเพื่อน กดสแกน QR Code เดี๋ยว QR Code นะคะเราจะขึ้นไว้ที่ด้านล่างตรงนี้เลย แล้วเลื่อนไปที่ Rich Menu ด้านล่าง กดตรงนี้ ก็จะเจอกับร้านค้าเปรี้ยวปากของเราแล้วค่ะ หรืออีกหนึ่งวิธีนะคะ กดที่ลิงก์ในแคปชั่นโพสต์นี้เลย กดเข้าไปก็จะเจอกับร้านค้าของเราแล้ว และนี่คือหน้าตาร้านค้าของเรานะคะ เข้าไปก็จะเจอกับรายการสินค้าต่างๆ มากมายเลย กดเลือกสินค้าที่ต้องการนะคะ หรือถ้ายังไม่แน่ใจให้กดหัวใจไว้ก่อนเผื่อตัดสินใจก่อนกลับมาซื้ออีกครั้งหนึ่งจะได้หาเจอง่าย ๆ ค่ะ เข้าไปแล้วก็จะเจอรายละเอียดสินค้านะคะ กดเพิ่มจำนวนตามที่ต้องการ แล้วกด Buy Now หากยังมีข้อสงสัยสามารถแชทสอบถามแอดมินเพิ่มเติมได้เลยค่ะ จากนั้นสำหรับคนที่ซื้อเป็นครั้งแรกกรอกที่อยู่สำหรับจัดส่งกรอกแค่ครั้งแรกเท่านั้นนะคะ หรือถ้าใครที่เคยซื้อแล้ว มีข้อมูลบันทึกไว้เรียบร้อยแล้วก็กดเลือกได้เลย จากนั้นเลือกการจัดส่งเลือกช่องทางการชำระเงิน ถ้ามีคูปองส่วนลดกดใส่ได้เลยค่ะ แล้วตามด้วยกด place order เลย แค่นี้นะคะ ก็เกือบจะเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็จะขึ้นเลขบัญชีโอนเงิน มาเลือกแนบสลิปนะคะ กด inform payment แล้วตามด้วยกด go to my order เลยค่ะ แค่นี้นะคะ รายละเอียดออเดอร์ที่เราสั่งไปก็จะเด้งเข้ามาอยู่ในแชทไลน์ของเราแล้ว สามารถเช็ครายละเอียดสินค้าติดตามสถานะการขนส่ง และรอรับสินค้าจากเปรี้ยวปากได้เลยค่ะ สะดวกสบายแถมยังได้ช็อปสินค้ามากมายขอไปช็อปต่อก่อนนะคะ